โอเคมาต่อกันใน Resident Evil 4 โอเค เดี๋ยวค่อย
立派だったよ、ドン・キホーテ。
โอเค Resident Evil 4 Remake Chapter ที่เท่าไหร่วะ12ป่ะ ลืม 12
この借りは高くつくぞ。
นี่มาอัดของอีกวันหนึ่งนะครับ เอโต ช่าง <coughs> ขึ้นลิฟต์ไปมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บ quest แต่ละ quest ก่อน เมาส์ดูไม่ค่อยลื่นเลยแต่ก็ได้ละได้อยู่ ไม่ละ โอเคไป เก็บนี่หนึ่งเก็บนี่สอง
新しい品のお目見えだ。見逃すなよ。
ขาย first aid
ウェルカム。ほら、新しい品を覗いてけよ。 <laughs> また来いよ。
ขาย first aid ปุ๊บแล้วก็มาเอา small key นี้ เสียงแม่งชัดกว่าเดิมป่าวะ กูคลิปเอง เอาละเปิดประตู เราขึ้นไปตรงนี้ไม่ spawn ใหม่หมดเลยนี่หว่า แต่ละ chapter มันก็จะ spawn ใหม่ของมัน ยังไม่ spawn นะ ตอนนี้ยัง <coughs> แต่ข้างหน้าไม่แน่ เพราะว่าแต่ละจุด เวลาเราจะไปเอาของอะไรมันจะ spawn นะครับ เปิดประตูไม่ใช่ดิเฮียนั่นไง โอ้กูไม่ไว้ใจวะกูเตรียมแฟลชไว้ก่อนเลย เอา ไอ้แดกไป นี่ ไม่ตอกไม่ตอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไอ้บ้าข้างนี่ กูดูไปแมงมุมเพียบเลยนี่หว่าด่านนี้ ต้อง เฮ้ย ลูกซองทันดีนะลูกซองก็ยัง ยิง ไอ้เชี่ยดิไปเกาะอีกแล้ว อ้าวไอ้เชี่ยกูยิงเขาตายแล้ว เออ ใจเย็นๆพี่มีอะไรค่อยๆคุยกัน อะไร เหลือซากไว้อีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้ย ไอ้ ที่ไม่เอานี่ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ อย่างนี้ นั่นแหละแล้วก็ได้แล้ว เก็บมาแล้วก็ ปาแม่ง
もらっておこう。
โมราเตโอโก ก็ปาใส่แม่งไปเลยผมไม่ใช้อยู่แล้ว ไข่นี่ เรียบร้อย
終わった。
เรียบร้อย อ่ะขอนั่งเล่นแป๊บดิ ไหนมีใครซ้ำไหม ไม่มีเวลามานั่งแล้วต้องรีบไปแล้วโอเคไปไปไป แม่ขอเก๊กรอหน่อย เหี้ยช่องนี้กูก็ไม่ให้เข้าโอ้ ไป นี่กลับไปไปไขกุญแจนั่นแล้วก็ไปเอาเพชรอีก หลายสารพัดจริงๆเลยกู ทีนี้มันต้องอ้อมนะเอ้ยอะไร โอเคทดแทนของเมื่อกี้นี่นะทดแทนแฟบเมื่อกี้เลยนะ โอเค น้อยกูได้แฟบมากูโอเค เอาละ ตรงนี้แหละศึกปัญหาใหญ่ อ่ะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป มันยังไม่สปอนหรอกมันยังไม่สปอน เชื่อกู ไม่สปอนก็เหี้ยแล้วไปแอบเหี้ยอะไรตรงนั้น ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องฆ่าก่อน ไอ้เหี้ยกด F ดิ ไป แล้วก็เราจะกลับไปตรงไอ้แท่นนั้นด้วย เพราะว่าผมลืมยิงเพกมาตอนที่ ตอนเอลกิกาเต้ขว้างหินนะผมลืมยิงเพกตรงส่วนข้างล่างนั้น ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยไปทีหลังนะ เปิดประตู แล้วก็ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ เก็บมาเก็บมา แล้วก็ ตัวนี้ปะ ตัวนี้ปะวะ ใช่ตัวนี้ปะ ใช่จริงด้วย
回収する。
<laughs> ได้ไปแล้ว
見事な仕事の成果にはふさわしい返礼が新しいの入ってるぜ。
ไหน มันคือสมบัติสินะ
お宝ガラクタ何でもござれだ。その価値を決めるのは俺たちだけどな。
ถ้าขายยังไงมันก็แย่ขายไปเลยก็ได้เอา
そうそう、これだこれ。
นี่ นี่
素敵な旅を。
ได้ไปแล้วโอ้โห ผิดทางเฮ้ย แหม รู้อันนี้ก็รู้ไม่ใช่กูไม่รู้ มีสไปเนลเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเก็บสะสมไปเยอะเลยเนี่ย ฮู้ฮู้ฮู้ ไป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  โอ้ยกระตุก รถฉากรถฉากนะก็แค่รถฉาก โอเควิ่งไปวิ่งอย่างนี้สเลดสเลดเหรอสเลดเหรอฮะสเลดอะไรของมึงสเลดอะไรไอ้เหี้ยนั่น หัวแตกไปไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ สัตว์ <laughs> ฟุกฟุกฟุก รอยันลัสปากัส อารัตโล ไอ้แม่งเลย
邪魔だよ。
ขวางทางเว้ย กูได้ยิน บนกูตัวหนึ่งกูจำได้ ไอ้เหี้ยนี่ กัปปิน่ากัปปิน่า ใครให้มึงขึ้นมาใครมึงขึ้นมามึงอะตายได้ยัง โอเคลงเลย นี่ ลืมยิงตรงนี้นะครับ <laughs> ขอกลับมาหน่อย ทีนี้เราก็ไม่ลืมแล้วไอ้เหี้ย ดิบปืนกูจะเก็บมาทำไมวะเนี่ย ทำไมมันไม่ให้กดแท็บตอนปีนบันไดวะ โกงเหรอ การโกงเหรอ <laughs> แล้วก็เข้าใจแหละ เก็บมาเก็บมา โหมืดชิบหาย ข้างล่าง ทีนี้ออยติด พุ่งชน <laughs> จะถือปืนสองมือหรือมือเดียวกันแน่เนี่ยลีออน มือเดียวแก <laughs> เท่แล้วทำเท่เนาะ พอมาดรูปหล่อเอ้ย ทีนี้ก็กลับไป มาทางขวานี้
あんたが好きそうなのが入ったぜ。
มาตรงนี้ แล้วก็นั่นเลย <coughs> โอ้เจ็บคอ ลุยกระโดด นี่ ทางนี้ เอาสมอคีนี่ไปไข เปิดประตู อาจจะเสียเวลาหน่อยนะตรงนี้เพราะว่าอันนี้ทำเพื่อเก็บสมบัติจริงๆ เพราะว่า เก็บสมบัติให้มันครบ 100% ไง ทีนี้ก็ได้มาแล้ว ข้างหน้า อีก4ข้างนอกอีก1ถ้าไปสู้กับไอ้ลาโมน ไป hand cannon ผมว่าผมจะเอาไป เก็บแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า แรงแต่ช้า ความรู้สึกนะเนี่ยมันแรง เนี่ยช้า แรงดีดแม่งเยอะไง
新しい品のお目見えだ。見逃すなよ。
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนตอนท้ายเอาแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็กลับ อย่างเดียวไม่สนใจใคร มาทางไหนกลับทางนั้น เช็ค กูไม่ค่อยไว้ใจเว้ย เช็คด้วย มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว ไม่ใช่ต้องค่อยๆเดินว่ะ ไม่เผื่อมีตัวเฮียดัก บีบมาแล้วบีบมาแล้ว กูเปิดประตูละ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก กูไปละ
時計塔、待ってろアシュリー。
ฮ่าฮ่า นี่มาอย่างนี้ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ทีนี้ก็น่าจะสู้กับไอ้พวกเฮียนี่อีกรอบ โอเค ขอเช็คก่อนนะ 1 2 3 4 5 โอเค มาได้ไอ้ลามูน
しぶとさだけは褒めてあげますよ、ミスター・ケネディ。ですがお遊びはここまでです。そいつをつまみ出しなさい。
แม่ต้อนรับกูอย่างอบอุ่นซะด้วย ต้องฆ่าเคลียร์ให้หมดก่อน ยิง เตะแม่งเลย
邪魔だよ。
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน มันต้องมามันต้องมาแหละมันต้องมาเฮ้ยลูก อันนี้ต้องลูกซอง ยิง เตะ
よし。
อู้เตะเลย แถมสองเลย มือเปล่า เฮียนี่อันตรายสุด เตะกล่องพังเลยเหรอ โอเคตรงนี้ จะไม่ผิดมาตรงนี้ก่อน ไอ้เซ็ตหย่ออะไร กูยังได้ยินเสียงอยู่เลย อยู่ข้างบนเหรอ เสียงอย่างใกล้อ่ะ เสียงใกล้มากอ่ะ พี่อะไร โอเคตรงนี้ต้องยิง เพื่อไม่ให้มัน พ่นไฟ มา ไอ้เหี้ยนั่นกูเห็น ไม่ใช่ว่ากูไม่เห็น อุ๊ยไอ้เชี่ยแม่งวิ่งเร็วจังวะ นี่ ตรงนี้ มาละมาละ มึง วิ่งไปไหนของมึงรีบวิ่งเหลือเกิน <coughs> ยิงหัวแมง งอกไหมไม่งอกโอเค ไรเฟิล ยิงไอ้เชี่ยกูได้ยินเสียง ลูกซองนี่ กูได้ยินเสียง หูฟังแพงโว้ยหูฟังแพงเช็คอีกรอบ โอเค มาตัดเลย ขว้างเหี้ยแล้วมึง เลิกขว้างได้ยังมึงอ่ะไอ้เหี้ยโดนหัวไม่ใช่เหรอนะ อ๋อไอ้เหี้ย มือสั่น เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร ไม่ทัน เตะ
おっと、足が滑った。
โอ้โทษทีตีลั่นอ่ะ อุ้ยเฮียนี่ยิงหน่อย เออ แฮร์รี่เตะโอเคเกือบแล้วกู
よし。
ออดิโอสออดิโอสเหรอ ไอเฮียดิ ต้อนรับกูอย่างดี ไม่ต้องมา
よし。
ไอเฮียดิ หัวแตกไปซะ โอเคตรงนี้ <laughs> เล่นลิ้น แม่งเล่นลิ้น มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งตรงกำแพง ไม่สับขอโยกวะ ความจะสับไอเวท
えらく手厚いもてなしだな。
ต้อนรับกูอย่างนี้เลยนะ ไอเยสตาไอเยสตาไอ เยสตับที่หน้ามึงโอ้โทษทีโทษทีกูซ้ำมึงแรงไปหน่อยโทษทีโทษที มือมันรั่นใช้ลูกซองเนี่ย เฮียอะไร เฮียเกือบแล้วกู สับพันโยก เล่นเล่นบีเบียอะไรมาก แล้วก็ ลงแม่ง แล้วก็ โดนปับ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  แอะ ไอ้เหี้ยต่อไปข้างบนก่อนค่อยมาตรงนี้ เอาละความยากมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ อ่ะกูต้องทำให้ได้กูต้องทำให้ได้ กูต้องทำให้ได้ โอเคเก็บกระจกมา โอเค ทำแบบนี้จะได้เช็คก่อน แล้วก็ รีบลง แล้วก็ สับพยก นี่แหละ
リフトか。
แล้วก็จะไปโดน
気が利くな。
<laughs> แล้วมันก็จะไปโดนไอ้เคี้ยนั่น กูเลยอย่างชอบเลย มาละมาละมาละ เอากูละมัตตาโล ต้องมองรอบๆให้ดี มองทั่วสารทิศ ลูกซองอัดน้ำหนักเอาไว้ ไม่ต้องมองทิศรอบอ่ะต้องมองทิศรอบให้ดีให้ดี ผมต้องมองรอบๆนะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง มองรอบๆตรงไหนวะ ไอ้เชี่ย อุ้ย หน้าไม้ ไม่ต้อง ไหนวะ ไม่ต้อง ลูกซองลูกซอง ลูกซองนี่ ลองตัวหน้าไม้ รีโหลด ลูกซองนี่แหละดีสุดละหากิน ลูกซองระยะไกลรู้จักเปล่า มีตามีตาอะไรมีตาเฮ้ย นี่ ไม่ต้อง อุ๊ยไอ้เหี้ย ข้างล่าง เกือบไม่ทันแล้วกู มาเยอะจังวะ มือเปล่าเนี่ยระวังอันตรายสุดแล้วมือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง รอดเว้ย <laughs> ใช่แต่ลูกซอง โอเค ลงไป ไม่ดูนะไม่ดูนะคายเฮียนี่ก่อน ระยะไกลหนึ่ง โอเค สั่นขนาดนี้ <coughs> มันก็ต้องนิ่งอยู่แล้ว ยิงสมบัติมา นั่นแหละ เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นี่ไม้ตรงนี้มันผุมากก็ต้องระวังหน่อย เก็บมาทีนี้สมบัติก็ครบแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆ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 นะค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ ไอ้เหี้ยตับไอ้เหี้ยตับที่หน้ามึงนี่ อีเหี้ยอะไรมึง เตะเองนี่ อะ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  อะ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 เนี่ย เอ๊ะถ้ากูวิ่งไปกูมีสิทธิ์ล้มแน่เอานั้นไปเอาดีกว่า
のが入ったぜ。<laughs> 見ていきな。
เกมขออนุญาตนะครับตรงนี้ เล็บแม่งหน่อย ทิ้ง กันพาวเดอร์ไปแล้วก็ เอาพี่ใหญ่มาพี่ใหญ่กูอยู่ไหน นี่ พี่ใหญ่กูต้องมาแล้ว ขี้เกียจสู้แบบไอตัวนั้นไงผมเลยแบบว่าให้มันทีเดียวตายเลย เอาทีเดียวมึงให้ตาย กูจะทีเดียวมึงให้ตาย
どうです？約束した通り、娘は確かに引き渡しましたよ。
เชี่ยกูเลยเปลี่ยนชุด <laughs>
どうか主にお伝えいただきたい。
พอดีไปเล่นนอกรอบมานิดหน่อยนะฮะ
このラモンの忠誠をお忘れなきよ。
愚かですね、ミスター・ケネディ。サドラー様の恩寵をその身に賜ったというのに、
喋りすぎだ。
自らそれを。
อีแม่ง
まったくつくづく無粋で猛昧な。
<laughs> โดนเฮดช็อตไปดิ นี่บอกพูดมากอยู่ได้แม่งเงียบปากเลย ไอ้ลาโมน ผมไม่ค่อยอยากสู้ตัวนี้นานเท่าไหร่นะเพราะว่า มัน พ่นไฟอ่ะ เนี่ยมันพ่นไอ้เนี่ยจะเรียกว่าพ่นไฟได้ป่าวะ ตายซะ ไปละ
アシュリー、急がないと。
แองเชลี่ แองเชลี่ ไปเลย นี่แหละวิธีสู้กับครั้งเดียวรวดลำ ทันใจ ทันใจทันใจมาก ยิงเล่นยิงเล่นยิงเล่น <laughs> ชอบปืนนี้นะยิงแรงดีแบ็คเทลมันก็ได้อยู่แต่ว่ายิงเร็วไง แต่ของลีออนมันจะยิงแบบปิ้งปิ้งปิ้ง
クラウザ、どこへ連れて行く気だ。
แต่ถ้าเป็นของแบ็คเทลมันยิงแบบ ตึ๊ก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 เหมือนปืนกลอะ โอเคตรงนี้ถ้ากูจำไม่ผิด นี่ถ้ากูจำไม่ผิด นั่นไงกูว่าแล้ว นั่น อุ้ยเชี่ยเกือบแล้วกู แฮร์รี่ เตะ ยิง กูจะใช้แต่ปืนสั้นมึงยิงได้แหละ นี่รถ ได้สไปเนลมาแล้ว ถ้าไปเล่นพวกสำหรับ standard อะจะไม่เจออัศวินตรงนี้นะแต่ถ้าเล่นพวก hardcore กับ profes ไป เจอไอ้เฮียเนี่ย มาดิ แฮร์รี่ เตะ
ちょっと
ยิงไปดิ
足が滑った。
หมดเกลียงจะดักกระสุนทำเฮียอะไรเนี่ย โอเค
いいぞ、
เฮ้ย
泳がなくて済みそうだ。
นั่นแหละ
くそ。
探し物かしら。
อีเด้อ จบ chapter เว้ย มา เจอกัน part หน้าครับ เยี่ย